นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเสือสิ้นลายตอนที่ 16 ผมยอมทิ้งลายมานานแล้ว มีแต่คุณนั่นแหละที่ยังไม่ยอมเปิดใจให้ผมสักที เขาทำเสียงอ่อนอกอ่อนใจ เพราะต่อให้เขาพยายามมากแค่ไหนก็ตาม กิติยาก็ยังไม่ยอมใจอ่อน ในสายตาของเธอ เขาก็ยังคงเป็นเสือผู้หญิงอยู่วันยังค่ำ เขาประสานนิ้วเข้ากับนิ้วเรียวของเธอ รู้ว่าที่ผ่านมาภาพที่เธอเห็นมันทำให้เธอรังเกียจเขา บวกกับภาพจำที่เขาสบประมาทว่าเธอก็แค่เด็กอ้วนสวมแว่น สู้อะไรกับเขา สู้อะไรกับสาวที่เขาควงก็ไม่ได้ จัสตินถอนหายใจยกแขนขึ้นรอบศีรษะของเธอ ออกแรงหมุนตัวเธอเบาๆ ร่างของเธอจึงหมุนรอบ และเข้าไปอยู่ในวงแขนเขาอย่างไม่รู้ตัว เธอส่งเสียงร้องอย่างตกใจเมื่อเขาโอบกอดเธอทางด้านหลัง เล่นบ้าๆ เธอต่อว่าเขาเบาๆ จัสตินหัวเราะ เขากดคางลงบนไหล่ของเธอ ยกยิ้มมุมปากน้อยๆ หันมาหาแก้มนุ่มๆ ก่อนจะหอมแก้มนวลแผ่วเบาอย่างรักใคร่ เธอเอียงคอตัวรีบอยู่ในอ้อมกอดของเขา พยายามออกจากอ้อมแขนอันแข็งแกร่ง แต่ติดทั้งแขนของเขาและแขนของเธอเอง ขออยู่แบบนี้อีกแป๊บหนึ่งนะ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอะไรเกินเลยกว่านี้หรอก เขาสูดจมูกดมกลิ่นหอมๆอ่อนๆ ทั้งจากผิวนุ่มๆ และน้ำหอมที่เธอชอบใช้อยู่เป็นประจำ ทั้งคู่มองทะเลด้วยกัน กิติยาไม่รู้ว่าเขากำลังคิดอะไร เธอรู้แค่ว่าเธอไม่ได้รังเกียจเขาถึงขนาดนั้นหรอก อันที่จริงเธอชื่นชมเขาตั้งแต่แรกเห็น เมื่อครั้งที่เขาเป็นคู่หมั้นของเธอ เขาต่างหากที่ทำท่าไม่ยินดี แต่พอเวลาผ่านไปทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมด และเขาเป็นฝ่ายนั้น ฝ่ายที่เขาต้องตามติดเธอเสียเอง อย่างน้อยเธอก็ทำสำเร็จหนึ่งข้อที่สามารถทำให้เขาติดบ่วงเสน่ห์ของเธอได้ แต่เธอกลับเจอเขาในสภาพของเสือผู้หญิง มันทำให้เธอไม่ต้อนรับเขาในชีวิตเสียแทน ลมที่พัดหวนทำให้เธอได้รับไออุ่นจากตัวเขา และกลิ่นน้ำหอมบางเบาที่เธอได้กลิ่นจนคุ้นชิน บวกกับกิริยาอันอ่อนนุ่ม ที่ทำให้เธอค่อยๆเปิดใจรับเขาทีละน้อย กิริยา เคยบอกกับเธอว่า ให้ค่อยๆเปิดใจรับเขา บางทีเขาอาจไม่ใช่คนอย่างที่เธอคิดตำหนิมาตั้งแต่แรกก็ได้ อีกอย่างถ้าเธอไม่เปิดใจรับเขาบ้างเลย จุดจบอาจไม่งดงามนัก อย่างที่ท่านพูด เพราะอาบน้ำร้อนมาก่อน และเป็นเพราะเข้าใจลูกสาวของท่านดีว่าเธอเป็นคนใจแข็งมากแค่ไหน แต่ถ้าเธอไม่ยอมโอนอ่อนลงบ้างเลยชีวิตคู่จะลงรอยอย่างที่ท่านเป็น เมื่อรักมาก ก็รักมากเกินไป เมื่อจบกันจะผิดหวังมากยิ่งขึ้น และเมื่อท่านไม่คิดจะเปิดใจให้ใครอีก ทั้งๆที่ไม่มีใครผิด แต่เพราะทิฐิมันจึงทำให้ความรักและชีวิตคู่ล้มเหลวไปไม่รอด ต่อให้รักกันแค่ไหนสุดท้ายก็ต้องจบลงที่การหย่าร้าง ฉันหิวแล้วค่ะ เสียงที่บอกออกมาเบาหวิวอ้อมแอม มันทำให้ เวลาที่ควรจะอยู่ด้วยกันอีกนิดนั้นถูกบั่นทอนลง เขาเข้าใจเธอ ถึงฉวยโอกาสหอมแก้มนวลอีกครั้งก่อนจะพากันกลับไปยังที่พัก เขาชวนเธอคุยเรื่องงาน เพราะถ้าคุยเรื่องส่วนตัว เธอมักไม่ชอบพูดกับเขา มองเขา และ เขามองออกแหละว่าเธออาย แต่เธอกลับแสดงออกว่าไม่ชอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาพูดได้นั่นก็คือการเอาอกเอาใจเธอ อาหารมื้อนี้อร่อยอย่างที่เคย อิ่มแล้วราชรถของเธอก็พากันกลับ ก่อนที่เขาจะไม่ได้กลับมาอีกเลย เพราะมีงานด่วนที่สิงคโปร์ กระทั่งถึงวันงานแต่งงานนั่นแหละ ทุกคนต่างเป็นห่วง กลัว ว่าเจ้าบ่าวของงาน จะมาไม่ถึงงาน จัสตินมีท่าทางเหนื่อยมาก แต่ยังชื่นชมเจ้าสาวของเขาในชุดสีขาวมุกลูกไม้ที่แสนงดงาม เธอเหมือนเจ้าหญิง เหมือนนางฟ้า และเขาก็ภาคภูมิใจ ไม่เสียแรงที่ยอมซื้อชุดแพงๆมาจากนักออกแบบชุดจากอิตาลี เขาชอบชุดนี้ที่สุด และ ช่างเสื้อชาวอิตาลีที่ยอมบินมาร่วมงาน กับทีมงานชาวไทย รังสรรค์ผลงานจากมือของคนทำสู่เรือนร่างที่แสนงดงามของเธอ คุณสวยที่สุดแมวน้อยของผม นางฟ้าของผม เขาก้มลงจับมือเธอ ดึงเธอเข้ามาสวมกอดหลวมๆ แอบหอมแก้มนวลของเธอเบาๆ เพื่อประทับตาจอง กิติยา นิ้วหน้า สัมผัสได้ว่ามันมีอะไรแปลกๆ มือของเขาอุ่นจัดปากก็ด้วย จัสตินคะ ทำไม เธอถามได้เท่านั้น มือเดียวก็แตะลงที่หน้าผากของเขา หน้าผากของเขามีเหงื่อซึมๆนิดๆ และตัวของเขาก็ร้อนจัด คุณมีไข้นี่นา เธอขมวดคิ้ว และเขาก็ยิ้มเหนื่อยๆ เขาไม่เคยป่วย แทบไม่เคยเลย แต่เพราะที่สิงคโปร์ฝนตกหนักตลอดเพราะพายุเข้า บวกกับอากาศที่ประเทศไทยที่ร้อนอบอ้าวอย่างหนัก อากาศที่แปรปรวนมันทำให้เขาเป็นไข้ได้ง่ายๆ โดยไม่รู้ตัวบวกกับอาการไม่ได้พักผ่อน เขาจูบมือของเธอ ตั้งแต่เวลาที่ได้พบกับเธอมีแค่ครั้งนี้ เธอดูจะเป็นห่วงเป็นใยเขาเหลือเกิน ผมไม่เป็นไร แม้เขาจะบอกอย่างนั้น เธอก็รีบเรียกหามารดาของเธอ แม่คะ แม่มียาสัก2 เม็ดไหมคะ ยาแก้ปวดลดไข้ จัสตินเขา ไม่เป็นไรหรอกครับ เกรงใจแม่คุณน่ะ ว่าไงจ๊ะ จัสติน ไม่สบายเหรอลูก ไหนแม่ขอดูหน่อยสิ กิริยาของสองแม่ลูกทำให้เขาตื้นตันใจ มารดาของเธอรีบแตะหน้าผากของเขา ตายจริง มีไข้จริงๆด้วย เดี๋ยวจะรีบเอาไทลินอลมาให้ก็แล้วกันนะ จัสตินอิ่มเอมใจเหลือเกิน และเป็นเพราะไทลินอล2 เม็ดนั้น เขาจึงสามารถอยู่ในงานได้ จนครบพิธี อาการของเขาแย่ลง เมื่อส่งตัวเข้าหอ แผนจะพิชิตพรหมจรรย์ของเจ้าสาว จึงเป็นอันต้องล่ม เพราะเจ้าบ่าวตัวร้อนจัด เดือดร้อนเจ้าสาวต้องตามหมอมาตรวจ เพื่อตรวจอาการให้เขา และเธอก็อยู่พยาบาลเขาตลอดทั้งคืน คอยเช็ดตัวให้เขา มีอย่างที่ไหน พอเขาอาการเริ่มดีขึ้น กิติยาก็มาป่วย เพราะติดไข้ของเขาซะนี่ เธอป่วยถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาล 3 วันติดกัน เพราะต้องอยู่เฝ้าไข้เขาทั้งคืนนั่นแหละ นี่แหละนะ คนเราจะเห็นใจกันก็ตอนเจ็บไข้ไม่สบายนี่แหละ เขาเฝ้าขอโทษเธอทุกครั้งที่เธอไอหรือมีอาการปวดเมื่อย ซึ่งสาเหตุมาจากเขานั่นเอง ผมขอโทษนะ คุณก็เลยต้องมาลำบากเพราะผมแท้ๆ เธอถอนหายใจอย่างหนักอก ขอโทษครั้งที่100แล้วละมั้งคะ กิติยาว่าอย่างอ่อนใจ ขณะที่เขาค่อยๆ พาเธอส่งขึ้นรถสปอร์ตคันหรู ช่วงเวลาที่เธออยู่ที่โรงพยาบาลเขาแทบจะมาทำงานที่ห้องพักของเธอ เขาเอาแต่เฝ้าไข้ไม่ยอมห่าง แม้ว่าจะสั่งให้เด็กรับใช้ของเขาคอยอยู่เฝ้าไข้แล้วก็ตาม ตอนนี้ เธอหายป่วยแล้ว เขาก็ยังคอยดูแลไม่ยอมห่างไปไหนเหมือนเดิม เขารู้สึกผิดจริงๆ พอขับรถมาส่งที่บ้านแล้ว เขาก็ยังสั่งให้บัวคอยดูแลเธอ ดูแลนายของแกให้ดีนะบัว มีอะไรรีบโทรบอกฉันนะ เข้าใจไหม ค่ะ บัวรับคำอย่างสุภาพ จัสตินหันมาหากิติยาอีกครั้ง ผมไปทำงานก่อนนะ เขาจุมพิตหน้าผากนุ่มๆ ก่อนจะเชยคางเธอขึ้นแล้วจุมพิตริมฝีปากของเธออย่างแผ่วเบา เป็นกิริยาที่เขาแสดงต่อเธอเสมอ เขาชอบเฟิร์สกับเธอ ไม่สนว่าจะมีใครอยู่หรือไม่ ต่อให้เธอห้าม เขาก็ไม่ฟัง เขาสบตาเธออย่างอ่อนโยน แก้มนวลสีระเรื่อ กิติยาเผลอเปิดใจให้สามีที่ ทีละเล็กทีละน้อย เขายิ้มอย่างอ่อนโยน ก่อนที่เขาจะหันหลังไปทำงานของเขา แต่เธอยังคงมองตามแผ่นหลังกว้าง ของเขาไปอย่างพินิจพิจารณา จบแล้วนะคะ เสือสิ้นลายตอนที่ 16 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็ ต่อฝากนิยายด้วยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ นะคะ ช่วงนี้ตาลงแค่2คลิปเนาะ แต่ยังไม่รู้นะคะว่าวันที่ลงเนี่ยจะเป็นวันไหนเนาะ เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะโดนตรวจสอบอะไรอีกหรือเปล่า ยังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นไม่บอกวันที่ก็แล้วกัน แต่วันที่เขียนอะเป็นวันที่ 15 เนาะ ก็ขอบคุณนะคะที่ ติดตามรับฟังเนาะ ตาก็ฝากเหมือนเดิมนะ ฝากเรื่องรายได้เนาะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนเนอะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์สำหรับเพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ แล้วค่อยมาแนะนำตัวตอนที่ตาเสียงดีๆกว่านี้นะคะ รักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ